ครับก็การทำจมูกนะครับ จริงๆเราแบ่งหลักๆก็ 2 แบบชัดๆ ก็คือเป็นแบบ Open กับแบบ Closed คราวนี้ทำไมถึงมีคำว่า Semi Open ขึ้นมา Semi Open ก็คือเป็นการเปิดเหมือน Closed นี่แหละ แต่เปิด 2 ข้าง ข้อดีก็คือเราจะมีพื้นที่ในการทำงานเนี่ยที่มากขึ้น มองเห็นชัดเจนมากขึ้น การลงแผลเนี่ยมันก็จะมีความแม่นยำการวางซิลิโคนก็จะแม่นยำมากขึ้น ลดปัญหาเรื่องของการเบี้ยวเอียงได้ สามารถแก้ปัญหาบางอย่าง อย่างเรื่องของปลายใหญ่ ตัดกระดูกอ่อนได้เล็กน้อย สามารถจัดทรงเรื่องของ interdome ได้ Semi Open ก็เลยกลายเป็นที่นิยม หลังๆเนี่ยผมก็ไม่ทำ close เลย ในกรณีถ้าเกิดสมมติว่าไม่ทำ open ผมก็จะทำ semi open ตลอด ส่วน Semi open ใกล้เคียงกับ Open ไหม ต้องบอกว่าในเชิงของการลงแผลเนี่ยต่างกันแค่แผลข้างหน้าจมูก หน้าจมูกเนี่ยถ้า Open ก็คือจะมีแผลเพิ่มมาตรงนี้นิดนึง แต่การลง Open ที่ถูกต้องหรือว่าราคา Open ถึงแพงกว่ามากๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเราลง Open ไปเนี่ยเพื่อทำการ reconstruction reconstruction ก็คือการแก้ไขโครงสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระดูกที่ใหญ่ไปทำให้เล็กลง หรือกระดูกที่น้อยเกินไปทำให้พุ่งมากขึ้นสูงมากขึ้น โดยส่วนมากก็จะมีวัสดุมากมายให้เลือกใช้ กระดูกอ่อนที่นิยมนำมาใช้ก็มีอยู่ประมาณ 3 ที่นะครับก็คือกระดูกอ่อนแกนจมูก กระดูกอ่อนหลังหู กระดูกอ่อนซี่โครง แต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ถ้าเอาว่าแข็งแรงสุดยืดได้ไกลสุดมากสุดก็ต้องเป็นซี่โครง ถ้าสมัยนี้ก็จะมีวัสดุเทียมมากมายที่ช่วยทำให้การทำ reconstruction หรือการแก้ไขโครงสร้างเนี่ยมันง่ายขึ้น ถ้ายกตัวอย่างก็อาจจะเป็นซี่โครงเทียม ซี่โครงบริจาค หรืออาจจะเป็นเนื้อเยื่อเทียมก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันครับ